อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนหน้านี้ที่ต้องบอกว่าอภิปรายในสภาแต่ละครั้งเนี่ยยืนเป็นหลักของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เรื่องของข้อบังคับต่างๆในห้องประชุมสภาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจำได้หรือไม่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อ๋อ
ชื่อนี้หลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหติดตามการอภิปรายในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ในสภาเข้มข้นจริงๆล่าสุดว่าที่สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้ออกมาเรียกร้องไปยังรัฐบาลก่อนหน้านี้เราจะเห็นแล้วครับเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยนะฮะรัฐบาลอุ้มอยู่
ใช่
ลิตรละห้าบาท
ค่ะ
ปรากฏว่าหมดระยะเวลาการอุ้มไปแล้วสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับว่าที่สสบอกแบบนี้อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยขยายเวลาออกไปสักสองเดือนได้ไหมเพื่อเป็นการช่วยเหลือในส่วนของภาคขนส่งไม่กระทบกับเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวอยู่ในขณะนี้นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยในฐานะคณะทำงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลและพลังงานของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้พรรคเพื่อไทยจะทำตามสัญญาลดราคาพลังงานทันทีในฐานะที่ตนเป็นตัวแทนที่ได้รับมอบหมายจากทางพรรคเพื่อไทยให้ไปร่วมเป็นคณะทำงานในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานพรรคเพื่อไทยขอยืนยันแล้วครับว่าจะผลักดันคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนให้เกิดขึ้นจริงโดยทำให้การเข้าถึงพลังงานเป็นไปอย่างทั่วถึงและในราคาที่ถูกลงช่วยลดภาระด้านค่าครองชีพต่างๆของประชาชนสนับสนุนภาคเศรษฐกิจให้สามารถเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนโดยในระยะสั้นขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลรักษาการยืดระยะเวลาการยกเว้นเก็บภาษีสรรพสามิตดีเซลในน้ำมันเตาลิตรละห้าบาทที่จะหมดอายุลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ออกไปอย่างน้อยอีกสองเดือนเลยครับจนกว่าจะเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลใหม่สำเร็จเพื่อไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวและลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนระยะกลางระยะยาวพรรคเพื่อไทยเข้าไปปรับโครงสร้างเรื่องของการบริหารจัดการการพลังงานและยืนยันแล้วครับว่าพลังงานจะต้องถูกลงการเข้าถึงพลังงานทางเลือกต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะความมั่นคงทางพลังงานยั่งยืนจะเป็นรากฐานสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคตด้วยครับ